สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จอนะครับ ตรงคอพวงมาลัยนะครับเทสลานะครับ ตัวนี้ <coughs> โมเดล สาม Model Y นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม ไซส์ หกจุดสอง นิ้วนะครับ ไม่บังแอร์นะครับ ไซส์ หกจุดสอง นิ้วไม่บังแอร์นะครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับ ตัวนี้นะฮะ เข้าเกียร์เดินหน้านะครับ <coughs> มีธีมให้เลือกด้วยนะครับ ตัวนี้มีธีมให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาธีมไหนนะครับ แล้วก็จะมีโชว์เยอะเลยนะตัวนี้โชว์พวกค่าต่างๆนะครับ วัดลมยางอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็โชว์ speed นะครับ โชว์ได้เป็นแบบระยะทางแล้วก็โชว์รถที่ขับนะครับ แล้วก็โชว์เป็น speed แบบนี้นะครับผมตัวนี้ มีทั้งหมดสามธีมนะครับ มีทั้งหมดสามธีมนะครับ control ผ่านตัวนี้นะครับ ตัว knob ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะโชว์ระยะนะครับ ระยะที่เหลือแล้วก็ระยะที่ขับได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมีค่า setup ต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ตั้งภาษานะครับ เวลาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็โชว์ไอ้ฟังก์ชันตัวนี้นะฟังก์ชัน <coughs> ตัว speed นะครับ เป็นระยะทางจากข้างหน้านะตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โชว์ตำแหน่งเกียร์นะครับ เกียร์ D นะครับผม เกียร์ R นะครับ จุดเด่นตัวนี้นะครับ ก็เรื่องลูกเล่นนะฮะ เรื่องลูกเล่นนะครับ ก็จะมีเวลาเราจอดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะโชว์พวกประตู โชว์ฝาหน้านะครับ โชว์ฝากระโปรงที่เปิดค้างนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเดินหน้าปุ๊บก็จะเข้าโหมด โหมดขับก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ โหมดขับนะครับ คราวนี้มาดูตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ โหมด night mode นะครับ ตัวนี้ตอนขับก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งสักพักก็จะโชว์ค่าลมยางนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หลักๆก็เปลี่ยนธีมได้นะครับ สวยงามนะครับ รุ่นนี้ งานฮันโชนะครับ หกจุดสอง นิ้วนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็สามารถอัปเดต โอ ที เอ ได้นะครับ ตัวจอนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรเนี่ยก็จะมาอัปเดตได้นะครับ เมื่อเข้าเกียร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะฮะ ตัวนี้ โอเคนะครับ